ทีนี้ก็ ถึงเวลาที่เราจะฝึก วิปัสสนากรรมฐาน คือฝึกกรรมฐานให้กายจิตสงบ กายจิตเป็นสุขไม่เป็นทุกข์ เอาความสุขความเจริญบุญกุศลใส่กายใส่จิตสงบสว่างไสว เจริญอานาปานุสติกำหนดลมหายใจเข้า พุทเข้าแล้วก็รู้เข้า กำหนดลมหายใจโท ออก เราก็ให้รู้ออก พุทโธ อยู่กับกายกับจิตให้นิ่งให้ใส เจริญอานาปานุสติเอาคำสอนของพระพุทธเจ้า มาประพฤติปฏิบัติเป็นอากาลิโก เอามาตัดมาปลงมาวาง เอามาเจริญจิตตภาวนาให้เกิดศีลเกิดสมาธิเกิดปัญญาให้สูงสุด ให้เห็นหนทางดับทุกข์มรรคผลนิพพาน นี่แหละ เรียกว่าการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน เจริญจนกว่าจิตเราจะสงบจิตเรานิ่งเราใส จิตมันมีแต่องค์ศีลองค์สมาธิองค์ปัญญา จิตมันมีแต่ศรัทธาเลื่อมใสพระศาสนา จิตมันละออกจากอกุศลอวิชชาละออกจากความโลภความโกรธความหลงออกจากกายจากจิต เขาเรียกว่าสำลอกออกจากกองกิเลสให้ได้มากที่สุด ถึงแม้เราไม่ถึงมรรคผลนิพพาน ชาติหน้าฉันใดเราจะได้เกิดมาเจอทุกข์กันน้อยๆหน่อย จะได้มีบุญมีกุศลเป็นยากระใส จะไปตกระกำลำบากอยู่ที่ไหนไปมืดมนอยู่ที่ไหน เรียกว่า หลงป่าเห็นแสงไฟลิบหลีลิบหลีนี่มันก็จะชื่นใจ นี่แหละ เขาเรียกว่ามันมีความหวังอยู่มีโอกาสอยู่นั่นเอง นะ ฉะนั้นแล้วสะสมบุญติดตัวเอาไว้ สะสมกุศลติดกายติดจิตเอาไว้ เมื่อเราละจากโลกนี้ไป เราจะได้ไปเกิดอยู่ในโลกสวรรค์บันเทิงอยู่ในโลกสวรรค์เราจะได้เป็นเทวดาสมบัติ พอกลับชาติมาเกิดเป็นมนุษย์อีก เราก็จะได้มาบันเทิงอยู่ในโลกมนุษย์เป็นมนุษย์สมบัติต่ออีก ถ้าเราได้นิพพานเราก็จะได้ อ่าไอเป็นนิพพานสมบัติ เป็นนิรันดรที่เราจะได้ไม่ต้องไปเกิดไปแก่ไปเจ็บไปตายเวียนว่ายตายเกิดให้ยุ่งยากมันอีก ฉะนั้น ฝึกจิตฝึกกาย ฝึกกรรมฐานวิปัสสนา ทำจิตให้ว่างให้ใส พุทโธจนกระทั่ง ถึงจุดถึงแก่นแล้วพุทโธจะไม่มี มีตัวแต่ตัวตื่นตัวรู้ตัวเบิกบาน เป็นผู้ตื่นผู้รู้ผู้เบิกบาน เป็นผู้ถึงศีลสมาธิปัญญา เป็นผู้เจริญจิตตภาวนาหามรรคผลนิพพานนั่นเอง นี่แหละจิตมันจะมุ่งถึงแต่นิพพาน มุ่งในการดับในการไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย นี่แหละ มันก็จะพิจารณาหาทางดับทุกข์ จนกระทั่งเราแจ้งในอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นผู้รู้ในมุตติรูปมุตตินาม นะรู้รูปนามสมมุตินะ นะเป็นมุตติรูปมุตตินามเท่านั้นนิวรณ์ห้าขันธ์ห้า นะ ล้วนแต่ตั้งมาก็ดับไป นี่แหละ เรามาพึงอาศัยอยู่แค่ชั่วคราวแล้วเราจะมายึดอยู่การกับการเกิดการแก่การเจ็บการตายเวียนว่ายตายเกิดยึดอยู่กับโลภะโทสะโมหะความโลภรักโกรธหลงกามภพ แล้วเราก็มาบ่นว่าเป็นทุกข์การเกิดเป็นทุกข์นี่ ฉะนั้นแล้วก็นี่ที่เราดิ้นอยู่ทุกวันนี้เรียกว่าดิ้นจมอยู่กับกองทุกข์ เรากำลังเป็นผู้หลงทุกข์หลงสุขหลงเกิดหลงแก่หลงเจ็บหลงตายเวียนว่ายตายเกิด เรากำลังพากันหลงอยู่กับกามภพ นี่แหละ แล้วเราก็หลงไปตามภพภูมิน้อยใหญ่ทั้งหลาย นี่ ฉะนั้นแล้ว ฝึกธรรมะฝึกศีลฝึกจิตฝึกกายให้ช้ำชอง จนกระทั่งจิตมัน ถึงศีลถึงฌานถึงธรรมะอันแก่กล้าแล้ว มันก็จะตัด ปัญหาเรื่องราวได้ง่าย เจอปัญหาเจอทุกข์ก็จะตัดได้ปลงได้วางได้ นี่ ที่มันตัดไม่ได้ปลงไม่ได้วางไม่ได้เพราะอะไรล่ะ คือปัญญาของบุญกุศลปัญญาของศีลสมาธิปัญญานั่นแหละ มันยังไม่แก่กล้ามันยังไม่คม เรายังไม่ได้ฝึกฝนให้มันแก่กล้า เปรียบเหมือนมีดจะคมมีดจะแก่กล้า นะมีดจะไร้สนิม ก็จะต้องถูกเผาแล้วเผาอีกทุบแล้วทุบอีกตีแล้วตีอีกโอ้โหกว่ามันจะได้เป็นมีดชั้นดี กว่ามันจะได้เป็นมีดไร้สนิมเออนี่ เรียกว่ามีดชั้นดีมีดไร้สนิม นี่ นอกจากนั้น เป็นสนิมหมด เคาะไปเคาะมาไม่เหลือส่วนดีมันเปรียบเทียบอุปมาอุปไมย ฉะนั้นฝึกสมาธิกันนะ ตั้งใจฝึกตั้งใจทำกัน เป็นโอกาสของเราที่เราเป็นชาวพุทธ นะ เป็นพุทธมกะเป็นลูกหลานของพระพุทธศาสนา นะเป็นลูกของตถาคต มันเป็นโอกาสบุญกุศลเป็นสัตว์อันประเสริฐ ที่เราจะได้หามรรคผลนิพพานพ้นทุกข์กัน นี่แหละเรียกว่าหนทางดับทุกข์ เราถึงต้องมาฝึกศีลสมาธิปัญญาเราถึงต้องมาจิตตภาวนากันเป็นประจำ ฝึกกันเอาให้ดีๆวันหนึ่ง เราจะเห็นซึ่งกันและกัน เราจะหลั่งน้ำตาให้ซึ่งกันและกัน เราจะอโหสิแผ่เมตตาให้ซึ่งกันและกัน ว่าเราเคยเป็นพ่อเป็นแม่กันมา เราเคยเป็นปู่ย่าตายายกันมา เราเคยเป็นสามีภรรยากันมา เราเคยเป็นพี่น้องเพื่อนมิตรสหายเพื่อนร่วมโลกกันมา นี่แหละ ฉะนั้นแล้ว เราถึงได้มา เจอกัน มารวมกัน มา มีโอกาสได้อโหสิมีโอกาสได้แผ่เมตตา นี่มีโอกาสได้สร้างบุญสร้างกุศล ที่จะไม่จองเวรจองกรรมจะได้ไม่เบียดเบียน ซึ่งกันและกัน นี่แหละ เพราะเราไม่รู้ว่าชาติไหนเคยเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเป็นสามีภรรยาปู่ย่าตายายญาติมิตรสหายคนเคยร่วมรักเกียรติชังเจ้ากรรมนายเวรสัมปสัตว์ทั้งหลายที่เราไปเวียนเกิดร่วมกันมา เหตุนี้แหละ เราถึงต้องมาเพียรบารมีจิตตภาวนากันนี่คำว่าวิปัสสนากรรมฐาน ต้องลึกซึ้งในแห่งพระธรรมในรสแห่งพระธรรม ฝึกกันให้ได้เยอะๆยิ่งฝึกยิ่งเย็น นะ ยิ่งฝึกยิ่งเบากายเบาจิตบุญนี่มันมีแต่เบากับเบาไม่มีหนัก ยิ่งนึกถึงบุญศรัทธาเลื่อมใสเกิดฌานเกิดศีลสมาธิปัญญาสงบสว่างไสวมากเท่าไหร่ โอ้ยิ่งมากยิ่งเบา ต่างจากกรรมวิบากยิ่งแบกยิ่งหนักยิ่งแบกยิ่งทุกข์นี่ ฉะนั้นแล้วทุกขติสุขติ เราจะไปทางไหนกันดีล่ะ เลือกทางเดินกันเอาเองนะ นี่ ข้อประพฤติข้อปฏิบัติ การเจริญจิตตภาวนาจิตมันจะต้องนิ่งจริงๆจิตมันจะต้องยอมสงบอย่างสิริลาภ ไม่ใช่ปล่อยให้จิตฟุ้งซ่าน ไม่ใช่ปล่อยให้จิตมันไป ติดวิตกติดลังเลสงสัย ธรรมะ ไม่มีเครื่องลังเลสงสัย ธรรมะเป็นอกาลิโก ต้องเป็นผู้น้อมด้วยตนเห็นด้วยตนรู้ด้วยตนนี่แหละ เรียกว่าหนทางดับทุกข์ เครื่องลังเลสงสัย มันก็พาหลงทางอยู่งั้นแหละ การวิตกมันก็หลงทางอยู่อย่างนั้นแหละมันไม่จบไม่สิ้น เรียกว่าภัยแห่งวัฏฏะ นี่เป็นผู้ไม่ตัดเป็นผู้ไม่ปลงไม่วางเป็นผู้ยึดมั่นถือมั่นนั่นเอง เนี่ยการฝึกสมาธิ ต้องฝึกให้รู้แจ้งเห็นจริงกันอย่างนี้ เนี่ยคำว่ากรรมฐานมันไม่ได้อยู่ที่ไหนกรรมฐานคือความสงบกายสงบจิต วิปัสสนาคือปัญญาเกิด นี่มีแรงบันดาลใจ นี่ แรงบันดาลใจว่าเราจะ ตัดเรื่องนี้ให้ได้เราจะปลงเรื่องนั้นให้ได้เราจะวางเรื่องนุ่นให้ได้ นี่ เราจะไม่ปล่อยให้กายให้ใจมันเป็นทุกข์เราจะตัดปลงทุกข์มันให้ได้นี่แหละเรียกว่าผู้ถึงวิปัสสนาผู้มีปัญญานั่นเอง ไม่ใช่ไปไปเจอทุกข์ก็ ท้อก็ถอย น้อยใจเสียใจ นี่อันนี้ เรียกว่า อวิชชาครอบงำเนี่ยทุกข์เกาะกินหมดนะปัญญาไม่เกิดนี่ ถ้าปัญญาเกิดแล้วโอ้มันจะกล้าตัดในทุกปัญหาเรื่องราว นี่ มันพร้อมจะเอาขันติ มาเดิน มันพร้อมจะเอาวิริยะมาเดิน มันพร้อมที่จะเข้าสู่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา จิตตภาวนาตัวนี้แหละ มันจะเป็นตัวนำพาพ้นทุกข์นะ พาให้เรา หายจากกันน้อยใจทุกข์ใจเสียใจ ไม่โลภไม่โกรธไม่หลงไม่โลภะโทสะโมหะโอ้โหมันสำลอกออกจากอวิชชา นี่ สะสมมากเข้ามากเข้าวันหนึ่งเราอาจจะบรรลุเป็นอรหันต์ชาตินี้ก็ได้ไม่ต้องไปรอชาติหน้า อะไรอะไรมันก็ไม่แน่ เนี่ยบุญมาวาสนาดีแล้วก็โอ้มันไม่ต้องรอถึงชาติหน้า ฉะนั้นตั้งใจฝึกกัน นะในของข้อ อยู่ที่ความตั้งใจอยู่ที่จิตบริสุทธิ์อย่าไปหวังน้ำบ่อหน้า นี่ มันต้องตั้งใจฉบับนี้ ฝึกฉบับนี้ไม่หวังน้ำบ่อหน้า นี่แหละ สิ่งที่ เป็นหลักอย่างแท้จริง ฉะนั้นก็ ฝึกกันให้เยอะๆตั้งใจกันให้ได้นะอย่างน้อยก็ทำกายทำจิตให้สงบปล่อยเอาให้จิตมันเป็นบุญเป็นกุศล อย่างน้อยก็ไม่ปล่อยให้จิตฟุ้งซ่านไม่ปล่อยให้จิตวอกแวก ทำไม่ได้ก็ จิตก็ยังเลื่อมใสพระศาสนาจิตก็ยังเคารพกราบไหว้จิตก็ยังศรัทธาอยู่ นี่ก็ชื่อว่าเป็นสมาธิแล้ว ถึงแม้จะทำไม่ได้แต่จิตยังมีศรัทธาอยู่ก็เรียกว่า ยังมีสติสมาธิปัญญาอยู่นี่แหละยังเป็นผู้จิตตภาวนาอยู่เพียงแต่กำลังจิตตภาวนาของเรามันยังไม่แก่กล้า นะมันยังไม่แข็งแรงเท่านั้นเอง เพียงแต่อย่าปล่อยให้จิตมันท้อถอย อย่าปล่อยให้จิตมันอ่อนแอนี่ ฉะนั้น เพียรบารมีกันให้มั่นคง ตั้งกันให้ อย่าหวั่นไหว นี่แหละ อย่าไปหวั่นไหวต่อทุกข์ต่อปัญหาเรื่องราว ฉะนั้นมันก็จะถึงฝั่งได้ไว ถ้าเราอ่อนแอมันอาจจะไม่ถึงฝั่ง นะทุกข์อาจจะเกาะกินหมดโอกาสจะถึงฝั่งก็ยิ่งยากไปอีก ถ้าเราแข็งแกร่งไม่อ่อนแอมันมันก็ยังมีโอกาสกว่ายังมีกำลังสู้ นี่แหละมากน้อยก็ได้แน่ๆ ดีก็อ่อนแอไม่ได้อะไรเลย ฝึกกัน จริงๆจังๆนะทุกครั้งที่สวดมนต์ไหว้พระจิตตภาวนา ทุกลมหายใจ เข้าออกของเรา อย่าลืมเจริญอานาปานุสติ ที่พระพุทธเจ้าสอนเอาไว้ว่าแม้แต่เธอจะนั่ง เธอก็จะต้องสำรวมในการนั่ง นะ แม้แต่เธอจะยืนก็สำรวมในการยืนเธอจะเดินก็สำรวมในการเดินเธอจะยืน จะนั่งนอนเดินยืนนั่นน่ะเธอจะต้องหมั่นสำรวม นะกิริยาบถสี่นี่ ถ้านั่งแล้วกระดกกระเดกไม่สำรวมจะเป็นยังไงล่ะนอนกระดกกระเดกไม่สำรวมจะเป็นยังไงล่ะจะเดินจะยืนไม่สำรวมจะเป็นยังไงล่ะนี่แหละมันเห็นกันชัดเลยไม่ต้องไปแปลมันเลย นี่มันเห็นความจริงได้เลย นี่แหละคำสอนของพระศาสนา แม้แต่กิริยาบถสี่พระองค์ท่านก็สอนว่าแม้แต่จะนอนเธอต้องหมั่นสำรวม แม้แต่จะเดินเธอต้องหมั่นสำรวมเธอจะยืน จะเดินเธอก็ต้องหมั่นสำรวมนี่แหละเรียกว่ากิริยาบถสี่นั่งนอนเดินยืนนั่นเอง สามารถบรรลุธรรมได้หมดเลยทุกข้อนี่ไม่จำเป็นจะต้องเอาข้อไหนก็ได้ข้อทุกข้อก็ได้ ข้อไหนข้อหนึ่งก็ได้ทำจริงสำเร็จได้ทุกข้อนี่แหละ ธรรมะ มันไม่เลือกกาลไม่เลือกเวลา นี่มันอยู่ที่ เรา เรียกว่า ทุกขโลทุกขเวลาถ้าเรามีเวลาทำได้ทุกเวลาเลย ยกเว้นกาละเวลาเวลาไหนเราไม่เหมาะสมเวลาไหนเราไม่มีโอกาสก็ไม่ควรไปทำในขณะนั้นนี่เขาเรียกกาละเวลาเวลาที่ควรทำและไม่ควรทำนั่นเอง นี่อย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้น พระอาจารย์ก็จะหยุดสอน หยุดเทศหยุดพูดหยุดคุยไปสักครู่ใหญ่หนึ่ง ขอให้ทุกท่านได้ทบได้ทวนได้สงบได้ฝึกได้ผลได้พิจารณาได้ตัวเองอีกทีหนึ่งตั้งใจกันนะ ทีนี้เราก็มาทบทวนดู ว่าขณะนี้ เรากำลังฝึก วิปัสสนากรรมฐานใช่ไหม ว่ากายจิตเราสงบจริงหรือเปล่า เอาบุญเอากุศล เพียรใส่กายใส่จิตเลื่อมใสศรัทธาพระศาสนาอย่างแรงกล้าจริงหรือเปล่า ปรารถนาพ้นทุกข์หามรรคผลนิพพานจริงหรือเปล่าถามกายดูสิถามจิตดูสิ เราฝึกกายจิตวิปัสสนากรรมฐานว่าจริงไหม ปรารถนาพ้นทุกข์จริงไหม หามรรคผลนิพพานจริงไหม นี่ การจะหาหนทางดับทุกข์ควรปฏิบัติอย่างไรบ้าง ควรเอาคำสอนควรประพฤติปฏิบัติตามพระศาสนาอย่างไรบ้าง นี่สำคัญมากๆเลยต้องไปทวนดู นี่แหละสำคัญ ทวนดูว่าจิตเรา ยังหวั่นไหวต่อทุกข์ต่อสุขปัญหาเรื่องราวอยู่ไหม มันต้องข้าม ความปวดความเมื่อยง่วงเหงาหาวนอนมันเหน็บมันชา มันร้อนมันหนาวนี่เราต้องข้ามให้หมดเลย นี่แหละ ร้อนเป็นร้อนหนาวเป็นหนาวทุกข์เป็นทุกข์สุขเป็นสุขตายเป็นตายเป็นไงเป็นกันปวดเป็นปวดเมื่อยเป็นเมื่อยนี่แหละ ต้องข้ามให้ได้ มิฉะนั้นทุกข์ทางนั้น นี่แหละ ตัวฟุ้งซ่านทั้งนั้นตัววอกแวกทั้งนั้นตัวยึดมั่นถือมั่นทั้งนั้น นี่ จิตมันจะต้องสงบสำรอกออกจากกองกิเลสจริงๆเห็นกายเห็นจิตมันหลุดออกมาจริงๆนี่ กายจิตหลุดออกจากโลภะโทสะโมหะความโลภความโกรธความหลง ไปเจอเรื่องเจอปัญหาไม่โกรธใคร ไม่เกลียดใครไม่เบียดเบียนใคร เกิดเรื่องเกิดปัญหาอะไรก็ยกมาพิจารณามาตัดมาปลงมาวาง เพื่อไม่ให้จิตมันไปโกรธไปเกลียดไปเบียดเบียนใครเขา นั่น เป็นผู้ไม่ต่อเวรต่อกรรมเป็นผู้ไม่จองเวรจองกรรมเป็นผู้แผ่เมตตา เป็นผู้อุทิศกุศล เป็นผู้เจริญจิตตภาวนาเดินทางพ้นทุกข์นั่นแหละเรียกว่าหนทางดับทุกข์ ไม่ต้องไปต่อเวรต่อกรรมไม่ต้องไปโมโหสิ่งใดต่อสิ่งใดอีก นี่แหละ เรียกว่าธรรมะปฏิบัติธรรมหนทางดับทุกข์นั่นเอง ฉะนั้นฝึกกันให้ได้อย่างนี้เป็นต้น นั้นธรรมะมันไม่ได้มีอะไรยากเลย นะ เนี่ยจริงๆพระอาจารย์สร้างบารมีมาตั้งแต่ข้าวกอกหม้อไม่มี ตกระกำลำบากระเหเล่ร่อน ไปเช่าบ้านอยู่ไม่มีค่าเช่าก็ถูกเขาไล่ออกบ้างต้องย้ายหนีบ้าง นะต้องจำใจย้ายมั่ง ตามยถากรรม แล้วก็ละความทุกข์อกน้อยใจเสียใจไม่เสียใจกับสิ่งใด ถูกไล่ออกไปก็ไม่เสียใจ นะ นะไม่โดนจำใจย้ายก็ไม่เสียใจ มุ่งมั่นต่อเพียรต่อ ไม่น้อยเนื้อต่ำใจในวาสนา นี่แหละ เรียกว่าผู้เพียรบารมี ผู้ไม่จมอยู่กับกองทุกข์ นะ ยิ่งทุกข์มันก็ยิ่งจม ยิ่งทุกข์มันก็ยิ่งหนัก สู้ตัดมันปลงมันวางมันยอมรับมัน นะ แล้วก็ประพฤติปฏิบัติต่อไป ในที่สุด มันก็จะเบา กายเบาจิตจิตก็ไม่ต้องไปโกรธเรื่องนั้นไม่ต้องไปโมโหเรื่องนี้ไม่ต้องไปทุกข์ใจเสียใจกับเรื่องใด สมกับเป็นผู้ตัดผู้ปลงผู้วางสมกับเป็นผู้ตื่นผู้แจ้งผู้เบิกบานสมแล้วที่ได้เป็นลูกหลานตถาคต นะเป็นลูกหลานพระพุทธศาสนานี่แหละเรียกว่าโยธัมมังปัจฉติโสธัมมังปัจฉติ บุคคลใดเห็นตถาคตย่อมเห็นพระองค์ท่าน บุคคลใดเห็นพระองค์ท่าน ย่อม เห็นในธรรมนั่นเองนี่แหละเรียกว่าโยธัมมังปัจฉติโสธัมมังปัจฉตินี่ นะฉะนั้นแล้วก็ฝึกฝนกันขึ้นมาตั้งจิตตั้งใจกันขึ้นมาค่อยๆสะสมทีละเล็กทีละหน่อย นี่แหละ ฉะนั้นนะ เหมือนคนเรานะล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาตั้งไข่บ่อยๆ นะล้มลุกล้มลุกบ่อยๆเข้ามันก็จะแข็งแกร่งขึ้นมันก็จะแข็งแรงขึ้นไม่อ่อนแอ ล้มแล้วก็ลุกขึ้นล้มแล้วก็สู้ต่อ นี่จิตใจมุ่งมั่นไม่ท้อไม่ถอย นี่แหละมันก็จะ ทำให้เราแข็งแกร่งทำให้หลุดหลุดพ้นทุกข์จนได้ในที่สุด ก็ขอให้ทุกท่านตั้งจิตตั้งใจ นะ ฝึกทบทวนให้แน่นหนา เนี่ยจนมันครบถ้วนสมบูรณ์แบบแล้ว นะ แล้วเราก็ มาอธิษฐานจิต ว่าก่อนจะออกจากสมาธิ เราก็จะมาล่ำลาองค์พระพุทธศาสนากันเสียก่อน ว่าบัดนี้ ข้าพเจ้า ขอถอนสมาธิ วิปัสสนากรรมฐาน ภาวนาสมาธิอยู่ในณขณะนี้ เพื่อจะไปทำกิจในขันธ์ทั้งห้าในการต่อไป แล้วเราก็ขอแรงบันดาลใจบันดาลกายด้วยความเลื่อมใสศรัทธาตรงต่อองค์พระศาสนา นะแล้วปฏิฐานตนพุทธังชีวิตตังธัมมังชีวิตตังสังฆังชีวิตตัง แม้แต่ชีวิตของข้าพเจ้าก็ถวายแด่พระศาสนานี่แหละ นะแล้วก็ แผ่บุญแผ่กุศลไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหลาย ที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานที่ข้าพเจ้าได้สวดมนต์ไหว้พระจิตตภาวนาในค่ำคืนนี้ ข้าพเจ้าขออุทิศกุศลผลบุญทั้งหมดทั้งปวงถวายแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธาน ข้าพเจ้าขออัญเชิญพระพุทธเจ้าช่วยแผ่บุญแผ่กุศลส่วนที่เหลือของข้าพเจ้า จงไปถึงคุณบิดรมารดาคุณครูบาและอาจารย์ตลอดจนถึงญาติพ่อแม่พี่น้อง มิตรสหายคนเคยร่วมรักเกียรติชังเจ้ากรรมนายเวรสัมปสัตว์ทั้งหลายที่ได้เอ่ยนามก็ดีไม่ได้เอ่ยนามก็ดีขอได้รับส่วนบุญส่วนกุศลของข้าพเจ้าให้ทั่วถ้วนทุกตัวสัตว์เถินอธิษฐานไปจับจิตจับใจแผ่ไปด้วยบุญด้วยกุศลให้มันอิ่มทิพย์อิ่มบุญกันไปข้างหนึ่ง สุดท้ายนี้ พระอาจารย์ก็ขออำนาจพระคุณศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านได้มาสวดมนต์ไหว้พระจิตตภาวนาในค่ำคืนนี้ขอภาละอานิสงส์บุญกุศลทั้งหลาย จงดลบันดาลให้แก่ทุกรูปทุกนาม ได้พ้นทุกข์ มรรคผลนิพพานจากทำการใดสิ่งใดขอให้สำเร็จผล อุปัตโตสัพพยัญชนะพุทธานังอิทธิปาฏิหานังอรหันสัมปันโนอิติปิโสภควานะมามิหังอายุวัตโกนังสุขังพลังเทิน ทีนี้เราก็มาล่ำลาองค์พระพร้อมๆ